สวัสดีครับ สรุปคำเดียวว่าเละนะครับ ไม่ว่าแมนยูไม่ว่า liverpool เนี่ย พร้อมใจกันเละ2ทีมเสียประตูรวมกัน13ประตู ในค่ำคืนเดียวกันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมั้งในประวัติของทั้งสองทีมนี้ ที่ ในเกมเดียวกันในวันเดียวกัน ที่พลาดท่าให้คู่ต่อสู้เนี่ยหนักหนาขนาดนี้นะครับ จำนวนประตูมันเยอะจัดเลยนะครับจำนวนประตูในเกมนี้เนี่ย มีถึง9ประตูเพราะฉะนั้น ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับ ก็มาเข้าเรื่องเลยแล้วกันถ้าจะสรุปภาพรวมของเกมนี้ก็คือ ความผิดพลาดครั้งเดียวนะครับเป็นที่มาของการรวนทั้งระบบบวกกับ โชคนะครับเพราะ เป็นไปได้ยากมากๆที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ประตูมันจะเกิดจากการยิงแฉลบ ถึง3ประตูนะครับแล้วแต่ละประตูเนี่ย มันดูแล้วเนี่ยถ้าลูกนั้นเนี่ยไม่มีการบล็อกหรือไม่แฉลบเนี่ย ผมว่า ผู้รักษาประตูก็น่าจะมีการเซฟได้นะครับแต่อ่ะเข้ามาดูรายละเอียดเลยดีกว่านะครับ ประตูแรกเกิดจากความผิดพลาดผมว่าไอ้จุดนี้แหละคือจุดสำคัญสุดเลยนะครับก็คือในนาทีที่3ต่อนาทีที่4นะครับ บน scoreboard นี้ก็บอกว่าเป็นนาทีที่4ก็เป็นประตูแรกที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาด ลูกนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ลูกเกิดจาก โอเคบอลเนี่ยมันจะขึ้นฝั่งซ้ายแต่ปรากฏว่าเจ้าร็อบโบ้เนี่ยมองแล้วเฮ้ยมันไม่ชัวร์เว้ยก็กลับมาเซตป้ายบอลกลับคืนมาที่ผู้รักษาประตูเอเรียนเนี่ย จับบอลได้เสร็จปั๊บ ก็ป้ายต่อไปให้โจโกเมสโดยที่ตัวเองไม่มีความละเอียดเลยนะครับจ่ายบอลห่างมากกรีลิชเนี่ยซึ่งวิ่งคุมอยู่แถวนั้นนะครับก็โฉบเข้าไปเอาบอลก่อนโกเมสทำอะไรไม่ได้มาก ก็พยายามยืนบังไม่ให้กรีลิชเนี่ยพาบอลเข้ามา แต่ที่ตรงกึ่งกลาง ในกรอบเขตโทษนั่นนะครับวัตกินเนี่ยเคลื่อนที่เข้าไปแล้วก็เรียกบอลกรีลิชก็จ่ายบอลให้วัตกินแตะบอลทีหนึ่งแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ สุดปัญญาที่จะมีใครป้องกันได้นะครับความผิดพลาดลูกนี้ผมว่าคือคีย์สำคัญของเกมนี้นะครับ เจ้าบ้านนำไป1-0จากนั้นน่าประมาณในนาทีที่23นะครับ เป็นวัตกินคนเดิมนะครับแล้วก็คนจ่ายก็เป็นกรีลิชคนเดิม ลูกนี้ก็เป็นจังหวะที่เราไปบีบ ลูกที่มันขึ้นมาทางริมเส้นนะครับแล้วกรีลิชเนี่ยก็จ่ายบอล ขึ้นมาแล้วก็เป็นวัตกินเนี่ยนะครับเก็บบอลได้ ก็ฝากคืนให้กรีลิชแล้วตัวเองก็เคลื่อนที่ พอเคลื่อนที่ไปกรีลิชก็จ่ายเลยนะครับก็ทำให้ วัตกินเนี่ยนะครับหลุดทะลุไป เทรนต์เนี่ยหลุดตำแหน่งแล้วนะครับก็เป็นโจโกเมสเนี่ยเคลื่อนที่มาบังนะครับแล้วก็วัตกินเนี่ยนะครับก็แตะแล้วก็ แตะเอาขวา พอมีพื้นที่พอแล้วก็ วางเท้ายิงเลยนะครับบอลมันก็โค้งไปทางเสาไกล สุดปัญญาที่เอเดรียเนี่ยซึ่งจริงๆเนี่ย น่าจะยืนตำแหน่งดีกว่านี้นะครับเพราะ โกเมสเนี่ย ช่วยไปปิดเสาแรกให้แล้วนะครับตัวเองนี่น่าจะวัดว่า ตัวที่จะยิงเนี่ยน่าจะยิงไปเสาไกลนะครับแต่ว่าก็ยืนตำแหน่งไม่ดีนะครับผมเชื่อว่าลูกนั้นไม่ว่ายังไงเนี่ยวัตกินส์เนี่ยไม่มีทางยิงเสาแรกได้แน่ๆเพราะโกเมสบังไว้แล้วนะครับ ประสบการณ์ของผู้เล่นที่ เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยอายุ30กว่าๆแล้วนะครับ35 36แล้ว ลูกนี้ยืนตำแหน่งผิดพลาดเยอะมากนะครับ ประตูเจ้าบ้านนำ 2-0 แล้วก็เล่นสบายใจเลย ทีม liverpool เองก็มีอาการต่อกันไม่ค่อยติดนะครับก็พอบอลไปถึงหน้าเนี่ยก็มีจังหวะสับสนกันก็หลายครั้งนะครับแต่นาทีที่33เนี่ย ก็เป็นจังหวะที่ เราเนี่ยไปเพรสนะครับแล้วก็เป็นเจ้าร็อบโบเนี่ย จิ้มบอลออกมาได้ ลูกนั้นเนี่ยมันก็ก้ำกึ่งนะครับไอ้ลูกก้ำกึ่งอย่างเงี้ยนะครับ กรรมการก็ปล่อยหลายครั้งนะครับ พอมันก้ำกึ่งเนี่ยเจ้าร็อบโบจิ้มบอลไปให้ไวนาดุมไวนาดุมก็ต่อบอลขึ้นไปข้างหน้าเลยนะครับ แล้วก็จ่ายต่อมาให้โจต้าโจต้าก็พยายามที่จะพาบอลจี้เข้าหานะครับจากนั้นก็ แทงบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ ให้ เนวิเกต้าเนี่ย จับบอลแล้วก็พยายามพลิกที่จะยิงครับ แต่บอลเนี่ยมันไปติดตัวที่เคลื่อนที่มาบล็อกนะครับ ลูก ที่มันกระชอกออกมาเนี่ยมันก็ไปเข้าทางโมโมก็จัดการ แตะบอลแล้วก็วางเท้ายิง เข้าประตูไปเป็นประตูไล่มา2-1ก็รู้สึกโอเคว่าความหวังมันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ความผิดพลาดก็เกิดขึ้นอีกนะครับ ก็เป็นจังหวะที่ บาร์คลีย์นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยก็พยายามที่จะวิ่งสอด เล่นกับไลน์ออฟไซด์ของเรานะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่กำลังจะหลุดนะครับก็เป็นความผิดพลาดของฟานไดนะครับที่ลูกนั้นเนี่ย เข้าไปสกัดในลักษณะที่ผมมองว่าลูกลักษณะแบบนี้เนี่ย ฟานไดไม่ควรสกัดแต่ก็ไปสกัดแล้วก็ไปทำฟาวล์นะครับ บาร์คลีย์ ล้มลงระยะประมาณสัก35 หลาแล้วก็จากลูกฟรีคิกนะครับ ก็ถูกหลอกเลยนะครับ ผมพูดไว้ก่อนเกมแล้วว่ามันจะมีลูกสูตรในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีจริงๆนะครับโดยตัวหลอกเนี้ยก็ขึ้นที่ไปตรงกลางแล้วก็ลูกสูตรถูกทิ้งไป ที่ด้านไกลนะครับแล้วก็ตัวที่สอดมาเนี่ย ก็เข้าไปถึงบอลแบบง่ายๆเลยไม่มีใครคุมนะครับจริงๆข้างหน้าเนี่ยมันต้องมีตัววิ่งตามแต่ว่าเรามีผู้เล่นเข้าไปยืนในกำแพงเยอะ แล้ว พอตัวที่เติมขึ้นไปนะครับเป็นเทรเซเก้เนี่ยเข้าไปถึงบอลก็ เปิดเข้ามานะครับ ตรงกลางเนี่ยมี3ตัวโถมเข้าไป คือตัวที่ยืนล้ำตอนแรกเนี่ยนะครับก็อยู่ในลักษณะที่พร้อมแล้วแล้วก็ตัวที่เหลือเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแผนเป็นสูตรนะครับ ก็เปิดเข้ามาแล้วก็วัตกินก็ขึ้นสะบัดโขกเข้าประตูไป ก็เป็นประตูฉีกหนีออกไปอีกนะครับจากที่ดูเหมือนจะไล่ขึ้นมาได้แล้วเนี่ยก็ กลายเป็นว่าระยะห่างก็ยังเท่าเดิม แล้วก็ในนาทีที่39นะครับก็เป็นประตูของวัตกินอีกนะครับ อ๋อ โทษทีนะครับสลับกัน ประตูที่เกิดขึ้นประตูที่3เนี่ยนะครับก็เป็นจังหวะยิงแฉลบนะครับของแม็กกินนะครับลูกนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ บาร์คลีย์เนี่ยหลุดลายไปแล้วก็ เข้าไปยิงติดเอเดรียนนะครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันก็ยังล้นออกมานะครับ แล้วก็ ไอ้บอลที่ล้นออกมาเนี่ยมันก็มาเข้าทางแม็กกินก็ จัดการวางเท้ายิงเลยแล้วก็ดูทิศทางเลยเนี่ยบอลเนี่ยมันไม่น่าจะอันตรายอะไรเลยแต่ว่ามันก็ไปแฉลบฟานไดฟ์ที่ก็พยายามขยับตัวทำตัวรีบๆแล้วแหละแต่ว่าบอลมันก็ไปสะดุดหลังเท้าของฟานไดฟ์นะครับ ก็เปลี่ยนทางสุดปัญญาที่เอเดรียนจะ ทำเขาจะป้องกันได้นะครับ ก็กลายเป็นประตูขึ้นนำ ไป3-1แล้วก็ประตูที่4ก็เป็นเกิดจากลูกสูตรเนี่ยก็ เกิดนาทีที่39นะครับเป็นวัตกินเนี่ย โหม่งแล้วก็เป็นแฮตทริกนะครับ ครึ่งหลังมาเนี่ย liverpool ก็พยายามบีบเร็วแล้วก็เปลี่ยนทาคุมิมินามิโนะแทนเนบิกิต้าซึ่งเนบิกิต้าคือตัวปัญหาอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าบอลเนี่ยจะไปสะดุดไปเสียจังหวะที่เนบิกิต้าตลอด แล้วเอาทาคุมิมินามิโนะลงมาแทน การบีบของเราก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าใน ขณะที่กำลังชิงจังหวะกันอยู่เนี่ยนะครับเข้านาทีที่10ของครึ่งหลังก็นาทีที่55เนี่ย ก็ เป็นประตูของบาร์คลีย์นะครับลูกนี้ก็ยิงแฉลบอีกนะครับ เป็นจังหวะที่ แย่งกันอยู่กลางสนามนะครับแล้วก็บอลเนี่ยมันหลุดไปถึงบาร์คลีย์บาร์คลีย์ก็ฝากให้กรีลิชแล้วตัวเองก็เคลื่อนที่ไปแล้วกรีลิชเนี่ยมองแล้วนะครับไม่มีจังหวะก็ต่อบอลให้กับบาร์คลีย์บาร์คลีย์ก็แตะบอลจี้เข้าหาแนวรับนะครับจากนั้นก็ลองวัดดูยิงจากระยะประมาณสัก 22-23 หลานะครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันไปแฉลบเท้าของเทรนต์นะครับเข้าประตูไป กลายเป็นประตูที่นำห่างเข้าไปใหญ่เลยนะครับประตูต่อ1นะครับ แล้วก็ โมก็มายิงประตูที่2ของตัวเองได้ในนาทีที่60นะครับจากการแอสซิสต์ของเจ้าบ๊อบบี้ก็เป็นจังหวะเข้า press ของ วานาดุมนะครับแล้วก็ จังหวะนั้นแหละนะครับ ฟีมิโน่เนี่ยได้บอลก็ พยายามเคลื่อนที่เข้าไปหาช่อง จังหวะนั้นแหละนะครับที่โมเมดซาร่าเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบนะครับฟีมิโน่ก็ตัดสินใจจ่ายให้เลยนะครับซาร่าจับบอลแรกได้ดีมากนะครับจากนั้นก็หลอกยิงที่เสาแรก ก็เป็นประตูไล่มาทำให้มีความหวังขึ้นมาเพราะสกอร์ห่างกันแค่2สกอร์เท่านั้นเองแต่แล้วนาทีที่66นะครับก็เป็นจังหวะ ที่มันมีการชิงจังหวะกันนะครับ จังหวะนี้เป็นการแย่งบอลกันกลางสนามแล้วก็ วิลล่าได้บอลนะครับแล้วก็ วัตกินก็พลิกเข้าหาแนวรับของ liverpool เลยนะครับจากนั้นก็จ่ายฝากมาที่กรีลิช ตรงนั้นเนี่ยกรีลิชก็มีเวลาพอนะครับก็แตะ แล้วก็หาจังหวะนะครับที่จะยิงจาก ประมาณสัก ริมกรอบเขตโทษแหละผมว่านะครับประมาณ19หลาแหละนะครับก็ยิงตั้งใจจะวางเท้ายิงไปทางเสาไกลแต่ฟาบินโญ่เนี่ยก็พยายามเบี่ยงตัวเข้ามาบังนะครับแล้วก็บอลก็แฉลบหลัง ก็พุ่งเข้าไปเสียบเสา ก็สุดปัญญาอาเดรียนเนี่ยอ่านแล้วว่าบอลเนี่ยมันจะมาทางเสาไกลนะครับก็ลงตำแหน่งไปอีก ก็เป็นประตูที่ ออกนำเป็น6-2นะครับจากนั้นในนาทีที่72เนี่ยกรีลิช ซึ่ง ในเกมนี้เนี่ยก็น่าจะได้เป็น Man of the Match ในเกมนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแม็กกินหรือกรีลิช ในจังหวะที่โต้กลับ คือมีการแย่งบอลอยู่ริมเส้นนะครับเจ้าร็อบโบเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งนั่นแหละนะครับแล้วก็บอลเนี่ยมันตกมาถึงผู้เล่นวิลล่า แล้วก็มีการถ่ายบอลเข้ามาให้ แม็กกินนะครับแม็กกินก็มีเวลาเงยหน้ามองก็เห็นกรีลิชเนี่ยนะครับ ยืนเลี้ยงลายอยู่ตรงเส้นกึ่งกลางสนาม ก็ทิ้งบอลไปที่ว่างนะครับแล้วก็ให้ กรีลิชเนี่ย ควบไปเอาบอลนะครับ เมื่อเข้าไปถึงบอลก็มีเวลาเลือกที่จะ เลือกยิงแล้วนะครับก็สุดปัญญาที่เอเดรียนเนี่ยจะเซฟได้จริงๆเอเดรียนเนี่ย ควรจะออกมาให้เร็วกว่านี้นะครับพอออกมาช้าเนี่ยก็เลยทำให้กรีลิชเนี่ยพาบอลจี้เข้าหาแล้วก็เลือกหลอกยิงเสาแรก ก็เป็นประตู7-2นะครับซึ่งมันมีอีกจังหวะ2จังหวะด้วยซ้ำไปหลังจากนั้นเนี่ยนะครับที่จะมีประตูเพิ่มเติมโดยเป็นฝั่งวิลล่าเนี่ยมีโอกาสได้มากกว่านะครับ ดูจากสถิติเนี่ย วิลล่าเนี่ยยิงไป7ประตูเนี่ยจากโอกาส18หนนะครับเข้ากรอบ11เป็นประตู7ส่วน liverpool เนี่ยมีโอกาส14นะครับเข้ากรอบ8เป็นประตู2เปอร์เซ็นต์ครองบอลเนี่ย liverpool เนี่ยครองบอลเกือบ 70% นะครับแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร เฉพาะลูกแฉลบอย่างเดียวเนี่ยก็ 3 ลูกแล้วนะครับแล้วก็จังหวะโต้กลับแล้วก็แผนที่วิลล่าเนี่ยจัดการมาเล่นกับ liverpool เนี่ยมันก็เป็นแผนที่ สุดปัญญาจริงๆนะครับ คือผู้เล่นเราก็ผิดพลาดเองด้วย เอเดรียนเนี่ยนะครับเกมนี้เนี่ยผมว่าฟอร์มแย่ที่สุดแล้วแม้ว่าจะช่วยเซฟอยู่ 2-3 จังหวะนะ แต่ว่าไอ้ลูกแรกเนี่ยมันเป็นที่มาเลยของสถานการณ์ที่มันเลวร้ายในเกมนี้นะครับเพราะ2นาทีกว่าๆ3นาทีเนี่ยก็โดนแล้วนะครับ เอเดรียนเนี่ย มีจังหวะผิดพลาด แทบทั้งเกมนะครับก็เอเดรียนเนี่ยผมให้ไป4นะครับฟานไดฟ์เองเนี่ย ก็ไม่มีความนิ่งอีกนะครับ ไอ้จังหวะที่ไปฟาวบาร์คลีย์เนี่ยผมก็ว่าลูกนั้นเนี่ย มันยังไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียบนะครับก็ วิ่งบีบไปก่อนก็ได้นะครับแต่ฟานไดฟ์ก็รีบเสียบนะครับก็ทำให้เสียลูกตั้งเตะแล้วก็เป็นลูกสูตรนะครับ แล้วก็อีกหลายๆจังหวะนะครับฟานไดฟ์ไม่นิ่งเหมือนเดิมเกมนี้นะครับ ก็พยายามช่วยแต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้มากนักฟานไดฟ์ผมให้ไป5นะครับโจโกเมสก็มีจังหวะที่พยายามที่จะไปบีบไปบังนะครับโดยเฉพาะ ไปบังวัตกินเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเพราะว่า วัตกินเนี่ย ดูมั่นใจเหลือเกินนะครับ ก็แตะบอลพอเข้าแล้วก็เข้าเท้าถนัดแล้วก็วางเท้ายิง จังหวะสอดเข้าไป จบสกอร์ก็ทำได้ดีด้วยนะครับผู้เล่นของเราเนี่ยไม่มีการตามเข้าไป ประกบตามมีการระมัดระวังในลักษณะนี้เลย โกเมสเนี่ยผมก็ให้ไปที่5นะครับ เจ้าหนูเทรนเนี่ย ก็มีข้อผิดพลาด ลูกเปิดเนี่ย ก็ไม่ค่อยเข้าเป้านะครับ โอเคแหละบอลดีๆมันก็มีบ้างนะครับหลายจังหวะก็มีจังหวะเล่นได้สวยแต่วิลล่าเนี่ย มีการป้องกันที่ดีจริงๆแล้วก็มาร์ติเนสเนี่ยก็ มีการเซฟ ที่ช่วยได้ ให้วิลล่าเนี่ยไม่ต้องเสียประตูมากกว่า2ประตูที่เสียให้เรานะครับ เทรนเนี่ยผมให้ไปแค่5นะครับ เจ้าร็อบโบเองเนี่ยเกมนี้เนี่ย เป็นตัวที่วิ่งเยอะที่สุดเลยนะครับแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ถนัด ทางวิลล่าเนี่ยมีการป้องกันได้ดีมากนะครับผมว่าดีนสมิธเนี่ย ที่เหตุผลที่ในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยดีนสมิธเนี่ยไม่ถูกปลด ก็เพราะด้วยว่าทางผู้บริหารนี่เล็งว่าดีนสมิธเนี่ย เป็นกุนซือที่มีของอยู่พอสมควรเพียงแต่ว่า ในการผสมผสานส่วนผสมเนี่ยมันยังไม่ลงตัวเท่านั้นเอง พอมาซีซั่นนี้เนี่ยนะครับ ผลพวงจากการที่ดีนสมิธเนี่ยยังอยู่เนี่ยก็เห็นวิลล่าเนี่ยเก็บชัยชนะในเกมที่3แล้วนะครับเจ้าร็อบโบเองเนี่ยก็ฟอร์มดีกว่าคนอื่นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับผมให้ไป 5.5 นะครับ ฟาบินโญเองเนี่ยก็ไม่สามารถ ปัดกวาดในแดนกลางได้ก็คือส่วนหนึ่งอ่ะมันต้องโหลดภาระนะครับเพราะว่าเนบิกิต้าเนี่ยคือตัวบ่ออย่างชัดเจนมาก ฟาบินโญเนี่ยก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ แม้ว่าจะถูกเปลี่ยนไป ยืนเซนเตอร์ฮาล์ฟเพื่อที่จะอาศัยการออกบอลของฟาบินโญแล้วก็เอาผู้เล่นในแดนกลางเนี่ยลงมาช่วยอีกตัวหนึ่งแต่ว่าก็ การปรับเหล่านั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ฟาบินโญเองเนี่ยในเกมนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ดีเดย์กว่าตัวอื่นสักเท่าไหร่นะครับฟาบินโญเนี่ยผมก็ให้ไปที่ 5.5 นะครับ ไวนาดุมเองเนี่ยถ้าดูในแง่ของการไล่บีบไล่ตัดเนี่ยมันใช้ได้แต่ว่า มันเก็บบอลไม่อยู่แล้วก็บอลออกมันก็ไม่ได้เปรียบก็มีจังหวะที่วิ่งเข้าไปคล่อมไปชิงจังหวะกันอีกไปแย่งกันนะครับ ก็ทำให้เพื่อนเสียจังหวะไปนะครับดิโก้โชต้าเนี่ยมีจังหวะหนึ่งเนี่ยมีจังหวะสวยๆเลยนะครับแต่วานาดุมเนี่ยก็วิ่งเข้าไป ในจังหวะนั้นพอดีเลยทำให้มันเกิดอาการกักขึ้นมานะครับวานาดุมเองผมก็ให้ไปที่ 5.5 นะครับ เนบิกิต้าเนี่ย คือตัวถ่วงอย่างแท้จริงนะครับ พอบอลเนี่ยมันก็จะไปช้าในแดนกลางแล้วก็เนบิกิต้าเนี่ยแม้พยายามจะเคลื่อนที่ไปในกรอบเขตโทษแต่ก็ไม่ตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เล่นบอลมากจังหวะนะครับพอเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ย บางจังหวะเนี่ยมันต้องยิงและยิงเร็วและนะครับแต่ว่าก็พยายามที่จะแตะบอลก่อนแล้วก็พลิกที่จะยิงนะครับก็ยิงไปติดบ้างอีกจังหวะหนึ่งก็ยิงไปติดแล้วก็เป็นโมเนี่ยวิ่งมาซ้ำนะครับ จน คล็อปเห็นแล้วว่าแดนกลางเราเนี่ยนะครับเนบิกิต้าคือตัวโหลดภาระของกองกลางที่เหลือนะครับก็เลยเปลี่ยนเนบิกิต้าออกในครึ่งหลังนะครับนาทีที่ 45 พอพักครึ่งเนี่ยครึ่งหลังก็เปลี่ยน มินามิโนะลงมาแทนนะครับ เนบิกิต้าเนี่ยผมให้ไป4นะครับ โชต้าเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ผมว่าเล่นดีเลยแหละนะครับ แต่ว่า มันจังหวะที่เพื่อนไปกักแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยก็มีจังหวะได้ส่องหลายหนเลยนะครับ ทั้งโชต้าแล้วก็ ตัวโมเนี่ยผมมองว่ามีบทบาทค่อนข้างเยอะในข้างหน้าครับแต่ว่า ก็ไม่สามารถทำสกอร์ได้แล้วก็ด้วยความที่ เพื่อนเองเนี่ย ก็พยายามวิ่งแล้วก็วิ่งไปทับลายตัวเองด้วยนะครับทำให้โชต้าเล่นไม่ถนัดนะครับโชต้าเนี่ยผมให้ไปที่6นะครับ ซาร่ายิงไป2ประตูแต่ว่าเกมนี้เนี่ยซาร่าก็ช่วยไม่ได้มากนะครับซาร่าเนี่ยผมให้ไป 6.5 ก็พยายามมากแล้วนะครับแต่ว่า มันยากมากแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยในจังหวะที่สวนซาร่าเนี่ยมีโอกาสได้พาบอลสวนแต่ว่าข้างหน้าเนี่ย ผู้เล่นของวิลล่าเนี่ยเป็นพืชเลยนะครับตัวที่จะประคองก็ไม่มีใครตามมาทันนะครับ ก็ทำให้ซาร่าในที่สุดก็ต้องไปเสียบอลในพื้นที่สุดท้ายจนได้นะครับแต่ก็ยังอุตส่าห์ยิงไป2ประตูนะครับทำให้สกอร์รวมของ ซาร่าเนี่ยนะครับก็ขยับขึ้นมาที่5ประตูแล้วนะครับ ฟีมิโน่ เกมนี้ก็ขยันขันแข็งแล้วก็พยายามเล่นนะครับแต่ว่าด้วยความที่ตัวเองเนี่ย เป็นคนที่เล่นบอลบางครั้งก็เล่นมากจังหวะนะครับในกรอบเขตโทษ ก็พยายามแต่งแล้วก็ เนื่องจากประสิทธิภาพในการจบสกอร์ไม่ค่อยดีนะ เทียบกับอีกตัวหนึ่งอย่างโชต้านี่ที่มาใหม่เนี่ย จะสังเกตเลยว่า ฟีมิโน่เนี่ยนะครับก็ มีจังหวะการจบสกอร์ที่มีคุณภาพไม่สู้กับโชต้านะครับ ฟีมิโน่ก็ได้แอสซิสต์1แอสซิสต์นะครับฟอร์มในเกมนี้เนี่ยผมให้ไป 5.5 นะครับก็ช่วยได้มากพอสมควรนะครับ การเปลี่ยนตัวทาคุมิมินามิโนะลงมาก็ ช่วยให้ในแดนกลางมีความคล่องตัวมากขึ้นแต่ว่าความมั่นใจของวิลล่าเนี่ยเยอะแล้วนะครับแล้วก็ผู้เล่นของเราเนี่ยพอดันลายขึ้นไปเนี่ยก็เจอจังหวะที่วิลล่าเนี่ยใช้หมากก็คือ ทิ้งบอลไปที่ว่างนะครับแล้วก็เล่นกับไลน์ออฟไซด์ของเราเนี่ยแล้วก็ชิงจังหวะ มินามิโนะเนี่ยลงมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่แต่ว่า โอเคในความเร็วหรือ speed ในการเข้าไป press เนี่ยมันใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีพิษสงอะไรมากมายนักนะครับมินามิโนะเนี่ย ผมก็ให้ไปที่ 5 นะครับ มิลเนอร์ลงไปกับเคอร์ติสโจลงไปก็ ไม่ได้ช่วยอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่เพราะว่า หมากที่วิลล่าจัดมาเนี่ยมันลงตัวมากนะครับเพราะผู้รักษาประตู ก็สามารถโชว์ฟอร์มเซฟลูกที่ยิงเข้ากรอบได้แล้วก็แนวรับก็ช่วยปัดเป่าโอกาส ก็มิลเนอร์เองเนี่ย ก็ดูแล้วเนี่ยไม่ได้ไปช่วยยกระดับอะไรเลยนะครับก็ให้ไปที่ 5 เหมือนกันนะครับเคอร์ติสโจนก็ได้พอๆกันแต่เคอร์ติสโจนเนี่ยเกมนี้ก็ยังดีกว่าคาราบาวนะครับเพราะว่าดูคล่องตัวมากขึ้น ถ้าให้เครดิตเนี่ยก็ต้องโอเคละว่าด้วยหมากที่ดีนสมิธเนี่ยวางเพื่อจัดการกับ liverpool เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับ วางหมากมาได้ดีจริงๆนะครับก็ตามที่ผมพูดไว้ก็คือลูก set piece แล้วก็การเล่นกับลายแล้วก็เขาก็ทำได้จริงๆนะครับเราไม่มีผู้เล่นที่คอย ตามตัวที่มันเคลื่อนที่โดยเฉพาะตัวที่ชิงจังหวะกับลายนะครับบาร์คลีย์ก็เล่นได้ง่ายนะครับ แล้วจากแจ็คกรีลิชเนี่ยก็มีพื้นที่ที่เล่นบอลเยอะนะครับทั้งที่เป็นตัวที่ คู่ต่อสู้เนี่ยน่าจะรู้พิษสงพอสมควรแต่ว่าก็ ไม่สามารถทำอะไรแจ็คกรีลิชได้ ไม่สามารถ บีบพื้นที่การทำงานของแจ็คกรีลิชได้ก็ต้องให้เครดิตดีนสมิธนะครับ แอสตันวิลล่าเนี่ยคุณภาพผู้เล่นก็ใช้ได้ด้วยนะครับคือได้ตัวดีๆมาตั้งแต่ซีซั่นที่ผ่านมาแล้วซื้อเยอะซื้อไป100 กว่าล้านปอนด์ตอนนี้ก็เริ่มออกดอกออกผลแล้ว เกมนี้เนี่ย ผสมผสานระหว่าง ความผิดพลาดส่วนบุคคล กับ ความโชคร้ายนะครับมันมีผสมผสานกันมันก็เลยทำให้ ความมั่นใจ คู่ต่อสู้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นส่วนทางฝั่งเราเนี่ยความมั่นใจก็ ลดลงนะครับ แต่สิ่งที่ยังรู้สึกว่า ทำให้เรารู้สึก ภาคภูมิใจในทีมชุดนี้อยู่ก็คือความใจสู้นะครับความมุ่งมั่น แม้ หลายๆ ครั้งเนี่ย ไอ้ความมุ่งมั่น ที่จะพาบอลจู่โจมเข้าหาคู่ต่อสู้เนี่ย มันก็ไม่สามารถไปทำอะไรคู่ต่อสู้ได้มากนักเพราะว่าการประสานงานที่มันไม่ลงตัวนักบวกกับ วินัยของแนวรับ แล้วก็แดนกลางของแอสตันวิลล่าเนี่ย ก็ทำให้เราเนี่ยเล่นไม่ถนัดสักเท่าไหร่นะครับเกมนี้เนี่ย ก็เป็นเกมที่ เหตุการณ์ที่มันไม่เคยเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดเป็นประวัติศาสตร์ขึ้นนะครับในฐานะแชมป์เก่าเนี่ย ต้องแพ้ถึง7-2นะครับทั้งที่ไม่คาดคิดมาก่อนเลยไอ้2ประตูที่คิดไว้เนี่ยมันก็มาแหละนะครับแต่ว่าไอ้ที่คิดว่าจะเสีย7ประตูเนี่ยกลายเป็นว่า ความตั้งใจที่จะล้อผีซึ่งแพ้ให้ไก่เนี่ยไป6-1เนี่ยก็เลยล้อไม่ออกถ้าจะล้อก็มีอย่างเดียวนะครับก็คือความมุ่งมั่นของผู้เล่นของเราเนี่ยมันมีมากกว่าผู้เล่นแมนยูนะครับแล้วก็ทิศทางของการเล่นเนี่ย มันดูดีแต่ว่าไอ้บอลที่มันแฉลบแบบสั่งได้เนี่ยมันก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับบวกกับความผิดพลาดของเอเดรียนเนี่ยมันทำให้ ระบบทั้งหมดเลยรวนนะครับ โดยเฉพาะลูกแรกเนี่ยนะครับ แตะบอลเสร็จแล้วเนี่ยผู้เล่นที่ยืนอยู่ว่างๆแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่ตัวเองเปิดสามารถจ่ายบอลไปได้ง่ายๆเนี่ยอย่างฟานไดฟ์เนี่ย ตัวเองก็ไม่จ่ายนะครับจ่ายไปให้โจโกเมสแล้วก็จ่ายไม่ตรงตัวด้วยนะครับ โกเมสก็อยู่ไม่ห่างจากแจ็คกรีลิชเท่าไหร่นะครับพอบอลมันผ่านโกเมสไปเนี่ยกรีลิชมันก็มาถึงบอลพอดีนะครับก็อ่ะ มองข้ามไปหลังเบรกในฟีฟ่าเดย์นะครับเกมทีมชาติจบแล้วเนี่ยเราก็มาว่ากันใหม่นะครับมันจะเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แล้วนะครับ ซึ่งไอความเขี้ยวแล้วก็รูปแบบการเล่นของ เอเวอร์ตันเนี่ยก็เป็นอะไรที่ ผมมองว่าก็ดูคล้ายๆเลยนะครับดูคล้ายๆกับวิลล่าเลยผมว่าตอนนี้เนี่ยทีมที่น่าจับตาดูเนี่ยโอ้โหมีหลายทีมมากนะครับ เป็นช่วงที่บอลเนี่ย มันคาดเดาอะไรได้ยากนะครับก็คงยากนะครับที่ทีมจะมีทีมไหนเนี่ยเก็บแต้มเกิน90แต้มในช่วงเวลาที่เหลือต่อจากนี้นะครับสวัสดีครับ